สวัสดีค่ะ ทุกคนจ้า เมนูเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นมาม่านะคะ ทุกคนจ้าข้างล่างคือสาหร่ายวากาเมะนะคะ ที่เดิมของเราเลยจ้าข้างหลังออฟฟิศค่ะ บรรยากาศดีๆลมพัดเย็นๆดูผมเผ้านะคะ ทุกคนจ้า อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้เราทานมาม่านะคะ แต่นะคะ ซื้อเป็นเกาเหลาลูกชิ้นมานะคะ ทุกคนจ้ะ เราก็จะ ใส่มาม่าของเรานะคะ มาม่าของเราวันนี้เราลวกเส้นต่างหากนะคะ ลวกกับสาหร่ายวากาเมะนะคะ แล้วเราก็จะเทน้ำ เกาเหลาลูกชิ้นใส่แบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆค่ะ เมนูเราก็ เป็นเมนูทำทานง่ายๆนะคะทุกคนจ้ะ ลูกชิ้นลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่แถว เทศบาลแหลมฉบังนะคะ ถ้าใครอยู่ฝั่งแหลมฉบังนะคะ ก็จะ มีร้าน เด่นๆอยู่ร้านเดียวนะคะ อยู่ฝั่ง เทศบาลแหลมเลยนะคะทุกคนจ้ะ ข้างสวนสาธารณะนะคะ ที่แหลมฉบังนะคะ เราก็จะซื้อเป็นเกาเหลาลูกชิ้นร้านนี้ <laughs> อร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็ซื้อเป็นเกาเหลาลูกชิ้นมา แล้วก็เอามาทานกับมาม่านะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันด้วยเครื่องปรุงมาม่านะคะทุกคนค่ะ เราใส่ไปเลย หนึ่งห่อไปเลยค่ะ เป็นคนชอบทานเส้นนะคะ แต่ก็จะทานแบบทำมาม่าทานแบบมิกแบบ เมนูอย่างอื่นนะคะ เกาเหลา ราดหน้าบ้างนะคะทุกคนจ๋า เกาเหลาลูกชิ้นอย่างนี้บ้างนะคะ แล้วก็ ต้มเลือดหมูนะคะ ก็ อร่อยนะคะ <laughs> เป็นคนชอบทานเส้นก็จะ ชอบทำเมนูแบบนี้ทานนะคะ ก็จะ เพิ่มความอร่อยนะคะ กับเมนูนั้นนะคะ เพราะว่า เป็นคนชอบทานมาม่าชอบทานก๋วยเตี๋ยว เครื่องปรุงนะคะ เราก็จะใส่ แค่เครื่องปรุงมาม่านะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นตรงนี้น้ำส้มเราก็จะไม่เติมนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราจะเติมพริกผงของเรา <laughs> เข้าไปอีกนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ เดี๋ยวขอ บังลมหน่อยนะคะ ลมแรงมากๆ เลยจ้ะ เท่านี้ค่ะทุกคนจ๋า เรียบร้อยแล้วเมนูเที่ยงของเรานะคะ อยากจะให้เพื่อนๆ ชมนะคะ เมนูเที่ยงของเราเป็นอันเสร็จแล้วจ้าทุกคนจ๋า จะให้ทุกคนชมภาพ แล้วเราก็จะเก็บภาพนิ่งไปด้วยนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปทานเกาเหลาลูกชิ้นใส่มาม่าแสนอร่อยของเราเลยจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า ทานกันเลย